เล่นใหญ่มาก มิตซู NKC จัดงานสุด Exclusive กับงาน NKC XClusive Testdrive ยกโชว์รูมมาไว้ที่ร้าน Car Estate เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานำรถยนต์มิตซูบิชิหลากหลายรุ่นมาให้ได้ชม ได้สัมผัสและให้ทดลองขับมีทั้ง Pajero Xpander เอช อี วี และ X-Force เอช อี วี เราได้ทดลองขับ X-Force เอช อี วี เป็นรถ เอส ยู วี อเนกประสงค์ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี Full Hybrid ของ Mitsubishi ที่มาในรูปโฉมทันสมัย ตอบโจทย์การใช้งานทั้งนอกเมืองและในเมือง กับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร พร้อมเซเว่นโหมด ให้เลือกการขับขี่ได้ตามสภาพเส้นทาง และออปชั่นมาแบบจัดเต็ม ภายในหรูหรา ขับง่าย อัตราเร่งตอบสนองทันใจ เป็นรถที่ประหยัดใครที่ยังชอบรถสันดาปแต่เน้นประหยัดต้อง X-Force คันนี้เลย ไม่ต้องเสียเวลาไปชาร์จไฟ หลังจากได้ทดลองขับได้รับของที่ระลึกด้วย และภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ ให้ผู้ได้ร่วมงานสนุกมากมาย มีทั้งซุ้มเกมต่อจิ๊กซอว์ต่อครบรับรางวัลตุ๊กตาน่ารักน่ารักไปเลย เพิ่มเพื่อนกับ NKC รับเลยแก้วน้ำแบบ Exclusive ดูดวง เพื่อทำนายดวงชะตา อยากรู้เรื่องอะไรถามได้เลย แล้วก็ยังมีอาหารเครื่องดื่มให้ได้ทานแบบสุดพิเศษ ทานได้กันแบบฟินๆ และยังได้ชมวิวสะพานเจษฎาบดินทร์และแม่น้ำเจ้าพระยา เซลฟี่ในมุมเก๋ๆได้ด้วย บรรยากาศงานสนุกสนานอบอุ่นไปกันเอง และได้ของรางวัลกลับบ้านเพียบ พร้อมยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัล lucky draw ด้วยสำหรับคนที่ต้องการอยากออกรถมิตซูบิชิต้องไปที่มิตซู NKC มีโปรออกรถมิตซูที่ดีที่สุดที่มิตซู NKC ทั้งสองสาขา สาขาตากสิน และสาขารัตนาธิเบศร์พร้อมมีบริการฝ่ายขาย ศูนย์บริการ ศูนย์ซ่อมสีและตัวถังครบวงจร ใครที่พลาดไม่ได้มาร่วมงาน สามารถติดต่อสอบถามไปได้เลย หรือจะไปทดลองขับมิตซูบิชิรุ่นต่างๆก็ได้ที่มิตซู NKC ทั้งสองสาขา